ครับ เค เค เอส ฟาร์มนกเขาใหญ่เก่งคนเมืองแพร่นะครับ นี่ครับวันนี้ก็ เอาเจ้าหินแตกมานะครับในช่วง กลางวันนะครับเพราะว่า ฝนตกหลายวันแล้วนะครับฝนตกหลายวันแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็มืด น่าจะไม่มีฝนนะครับ น่าจะมีน้อยถ้ามีก็มีน้อย ก็เอาเจ้าหินแตกมาทดลองงานเลยครับวันนี้ เดี๋ยวจะลืมพะเนียดนะครับเดี๋ยวจะลืมพะเนียดเดี๋ยวก็จะ น่าจะใส่แถวนี้แหละครับ สายป่านครับสายป่าแวบเข้าข้างทางมานิดหน่อยนะครับสายป่านครับ ก็รอลุ้นรอชมครับ จะได้ตัวหรือไม่นะครับ เอา พะเนียดช่างเอี่ยวครับเดี๋ยวจะน้อยใจครับทำมาให้เป็นหลายอาทิตย์แล้วครับไม่ได้ใช้สักทีนะครับ ก็จะเอามาลองเลยนะครับพะเนียดของช่างเอี่ยวนะครับ ช่างเอี่ยวสายบ้านนานะครับ <laughs> ทีมงานบ้านนานะครับช่างเอี่ยว เจ้าหินแตก โอ้ ก็น่าจะขึ้นตรงนี้แหละครับ ต้นสักนี่นะครับรอลุ้นรอชมครับจะได้ตัวหรือไม่นะครับ โอ้ย แดดร้อนอากาศร้อนครับ ช่วงกลางวันครับ นกจะเล่นหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับ นกยังเงียบอยู่ครับเมื่อกี้เปิดลำโพงได้ยินเสียงตรงนู้นหนึ่งตัวนะครับ ก็ยังเงียบอยู่ครับ ก็ต้องเสี่ยงครับต้องเสี่ยงไม่เสี่ยงไม่รู้ครับ รอลุ้นรอชมครับ โอ้ โอ้ยขึ้นไปเป็นพูดนะลืมเอา ลืมเอานี่ใส่ ครับโอเคนะครับโอเคนะ มัวแต่คุย โทรศัพท์กับอาจารย์ทองสุขอยู่ครับ คุยได้ไม่ถึงสามนาทีครับ เสร็จแล้วครับตัวนี้น่าจะไม่ถึงห้านาทีนะครับตัวนี้ ว่าจะตั้งกงตั้งกล้อง ให้ดูซะหน่อยดีนะครับติดกล้องโกโปรไว้นะครับ เดี๋ยวจะใส่ไม้ครับมีอยู่ตรงนั้นอีกหนึ่งตัวนะครับ วันนี้เป็นสายป่านะครับแต่ว่าผมมาแถว แวบเข้ามาแถวข้างทางครับ แถวข้างทางครับ ไปป่าจริงก็ยุงเยอะครับป่าจริงก็ยุงเยอะ เรียบร้อยครับไม่ให้ซุ่มให้เสียงนะครับตัวนี้ มีสองกุกตรงนั้นครับสองกุกเป็นสองกุกนะครับ ตั้งกล้องตั้งอะไรยังไม่ได้ตั้งอะไรมากมายครับมัวแต่คุยโทรศัพท์นะครับ วางลำโพงวางอะไรไว้เรียบร้อยหมด ดีนะครับมีกล้องโกโปรสำรองครับ ไม่ได้ยินเสียงนะครับเฉลยตัวนี้ หมานครับหมานครับ โอ้ไกลนี่ดูนี่ สองกุ๊ก สองกุ๊กมาใกล้นี่ดูนี่ ได้ยินเสียงใกล้ๆนะครับสองกุ๊กครับ เป็นเลยเจ้าหินแตก พระเนียดก็เป็นพระเนียดของช่างเอี่ยวนะครับโม้ตั้งนานครับกว่าจะได้เอาของช่างเอี่ยวออกครับ โม้กับช่างเอี่ยวมาหลายวันเลยครับว่าจะเอาของช่างเอี่ยวออก เลยเอาออกสมใจแล้วครับ ฝนตกหลายวันเลยนะครับช่วงนี้ อู้ เฉลยสายป่านะครับ แป๊บเดียวครับ จบเกม นี่ครับมีกล้องนี้เป็นหลักฐานนะครับ กล้องมีหลายตัวครับได้เปรียบ แกะก่อน โอ้แป๊บเดียวห้อนเลยดู ห้อนเร็วไง เดี๋ยวก็ถ้าจะใส่อีกรอบครับนี่ครับ ขันอยู่ข้างนะครับเป็นสองกุกก็เป็นเสียง เสียงกลางๆครับเสียงกลางๆ กล่องร้อนเร็วครับ กว่าจะได้คลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมแต่ละคลิปไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับ หลายอย่างครับอุปกรณ์ ถ่ายทำไม่คุ้มค่าหรอกครับนกขายตัวห้าสิบตัวร้อยนะครับ ไม่ขายหรอกครับผมแจกดีกว่า <laughs> แต่ริวก็ขายครับริวแต่นี่ไม่รู้ว่าเป็นริวเป็นอะไร มาไม่ให้ซุ่มให้เสียงครับ กุกกากกุกกากจบเลยนะครับ เจ้าหินแตกครับเจ้าหินแตกจัดเฉลย สายป่านะครับ แต่วันนี้ นี่ครับ โอ้แป๊บเดียวนะครับ เชลยป่าจะมีดีหลายอย่างนะครับเราไม่รู้ว่ามันจะมีดียังไงบ้างครับ เดี๋ยวแกะมาให้ชมครับเจ้าหินแตกครับ พะเนียดก็เป็นพะเนียดของช่างเอี่ยวนะครับพะเนียดของช่างเอี่ยวครับดูครับ ส่งมาให้หลายอาทิตย์แล้วครับไม่ได้ใช้งานครับ ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ เอาลองดูดิเชลยป่าเป็นแบบไหน ใช่ว่าจะทำให้ใครง่ายๆนะครับช่างเอี่ยวพะเนียดของเขา นี่ครับ อู้สวยครับ อืม อย่าดิด นี่ครับ เชลยรวมตอนนี้ก็เป็นรหัส รหัสเชลยตัวนี้ก็เป็นรหัส สี่หนึ่งห้านะครับตัวนี้นะครับ สี่หนึ่งห้าสวยนะครับ เชลยป่าจริงเลยนะครับตัวนี้ แต่ผมแวบข้างทาง ไม่เข้าป่าเยอะเกียดเข้า นี่มีสีขาวนี่บี นี่ไอดู มีสีขาวนี่ครับถ้าจะเป็นขนย้อยออกมาเนี่ย <laughs> มีขาวนี่นิดหน่อย นี่ครับคามเคิมอะไรสวยนะครับ นี่ครับ เอาอุดอิดอุดอิดเนี่ยแน่นอนครับ อุดอิดอุดอิดเนี่ยครับ การดูผมก็ดูไม่เป็นนะครับดูไม่เป็นว่าประมาณไหน ของ บางท่านนี่ดูนี่เลยครับขนเชลยดูอะไรนี่เลยนะครับ อย่างอาจารย์ ไออย่างอาจารย์บางยาซีนนะครับบางยาซีนนี่ แกดูเชลยเก่งครับ แกเอา นกเชลยไปเล่น เป็นต่อหลายตัวไอ้มดดำไอ้มดแดงอะไรทั้งหลายครับ สุดยอดเลยนะครับของแก ยอมรับครับการฝึกนกไปเป็นนกต่อดินอีก ฝึกมาเป็นนกต่อดินอีกครับไม่ใช่ว่าเป็นนกอันนี้ธรรมดา นี่ อก ซูมดูดิ นี่ครับ นี่ครับเสี้ยนนิดหน่อยครับ เสี้ยนนิดหน่อยแล้วก็นี่เป็นสีขาว นี่ครับท้องเป็นสีขาวโอ้โหไม่ได้กำแรงครับ ไม่ได้จับแรงครับแต่มันอันนี้ครับ อ้าปากครับเนี่ยครับไม่ได้จับแรงครับมันอ้าปากเองนะครับ นี่นี่ครับเป็นสีขาวนะครับ เป็นสีขาวไอ้ตรงนี้ก็เป็นสีขาวนะครับ นี่ครับ สีขาวสีขาว แล้วก็โอ้ลิ้นสีดำครับ เอ๊นกเขาใหญ่นี่จะลิ้นมันจะเป็นสีดำหรือว่าไงครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่บางตัวก็เป็นสีชมพูนะครับเป็น ที่ว่าผมเพาะนะครับบางตัวเป็นสีชมพูบางตัวเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ลิ้นสีดำนะครับ จานทองสุกว่าดมปาก จานทองสุกว่าดมปากดูครับถ้าปากไม่เหม็นเลี้ยงได้ผมก็ไม่เชี่ยวชาญครับไม่เชี่ยวชาญด้านนี้ มันจะออกขาวๆโน่นนี่หน่อยครับนี่ครับ นี่ก็ขาว นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ สุดยอดครับ เก็บตูดเกือบชิดนะครับ ตัวผู้แน่นอนครับตัวนี้ มาดูแบบนี้เอากุกกักกุกกักแป๊บเดียวจบเลยนะครับ เอา นกต่อตัวนี้เป็น ชื่อเจ้าหินแตกนะครับเป็นนกต่อสายป่านะครับป่าได้เมืองได้นะครับนี่ครับตัวนี้ครับ นี่เอาครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นตรงนี้อีกรอบนะครับขึ้นตรงนี้อีกรอบนึง เผื่อ จะมีเฉลยดีๆ ให้จัดอีกสักตัวครับ ตรงไหนนี่ตะกี้ตรงนี้ เมื่อกี้ตรงนี้นะครับ ต้องดูมุมดีๆครับเผื่อจะได้ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูชัดๆนะครับ ก็น่าจะเป็นมุมเดิมนี่แหละครับจะจัดมุมเดิมนี่ครับ มานี่ดิ เผื่อถ่ายผมเอาเอามุมเดิมนี่แหละครับเดี๋ยวเอามุมเดิมนี่แหละครับ นี่ครับป่าทั้งนั้นครับโซนเข้าไปในป่า แต่ผมอยู่ข้างถนนนะครับเป็นถนนทางมานะครับ